วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วกลับมากับการแต่งตามแล้วนะคะ วันนี้เรามาแต่งตามอิงฟ้านะคะลุคนี้เลยก็คือน่าจะเป็นแบบลุคที่ฮิตช่วงนี้มากๆนะคะ เพราะว่าละครเรื่องนี้คือเขาเรียกว่ากระแสแรงตั้งแต่ EP 1 เลยก็ว่าได้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราห่างหายเพราะว่าหลายๆลุคอะเราต้องยอมรับตรงๆว่าหลายๆแบบว่าคอนเทนต์ที่เขาฮิตๆกันอะ เราทำไม่ได้ คือเราไม่สามารถจริงๆมีของอิงฟ้าคือสวยมากๆ คือจอสระอึ้งจึ้งสุดๆเลยทุกคน เราก็เลยมาแต่งตามด้วยเมคอัพลุคนี้ แต่หน้าอาจจะไม่ให้แต่ว่า inner ความชอบจัดเต็มแน่นอนค่ะ เมคอัพลุควันนี้ของที่ใช้ต่างๆจะเขียนให้ใต้คลิปเหมือนเดิมพิกัดเอ่ยใดนะคะ เปิดดูกันได้หรือว่าในปักหมุดก็ได้นะคะ ไปเริ่มกันเลย inner ที่อยากจะแต่งหน้านะ แต่ว่า ความสวยความออกมาเนี่ยอาจจะไม่เท่าแต่เรียกว่าขอแกะเมคอัพอิงฟ้าเท่านั้นแล้วกันเนาะอันนั้นแหละก็เป็นการที่เราอยากจะมาแต่งที่ ตาเอยใดคุณแน่นสวยจึ้งมากขอพรางผิวด้วย primer อันนี้ก่อนนะคะของ Shu ช่วยเบลอผิวแบบช่วงนี้ เพื่อให้ขึ้นกล้องมากขึ้นนะคะ จะทาเน้นช่วงนี้ไปก่อน ขอลองอันนี้ด้วยที่เขาเป็นคอนซีลเลอร์สีส้มเพื่อกลบใต้ตาก่อนว่าสีส้มเขาจะ correct แบบตาดำได้ขนาดไหนสำอางวันนี้ที่เลือกมาเนี่ยพยายามจะใส่ข้อมูลให้ ใช่เหมือนตาโดนต่อยเลยอ่ะฉันใช้ถูกวิธีปะเนี่ยนี่เนี่ยเขาเป็น corrector นะคะทุกคนก็จะเป็นเหมือนแบบว่าช่วย correct สีผิวก่อนเม็ดสีเอยใด แต่ จะพยายามลงทีละน้อย และจากนั้นนะคะรองพื้นจะตามด้วยนี่เลย Maybelline นะคะ Super Stay แต่ว่าจะเป็นสี 125 เพราะว่าตอนนั้นที่รีวิวกันไปทุกคนก็อื้ออึงบอกว่าเข้มกว่าเฉดสีเดิม สมมุติว่าแก้วใช้แบบว่า 128 ใช่ไหม แต่คือ มันจะดูเข้มกว่า 128 ทั่วไปนะคะ แต่อันนี้ ได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวนะคะ แก้วก็เลยเลือกเบอร์ 125 มาแทน ก็เดี๋ยวลองดูกัน มันจะเกลี่ยรองพื้นง่ายมาก แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมสีส้มแล้วก็ทับไปเลย รองพื้นรุ่นนี้ยังไงก็ควรจะลองแล้วก็มีนะ เพราะว่าใช้ดีมากๆ เรารีวิวไปแล้วหาดูกันได้นะคะ ก็ฝั่งนี้ใต้ตา ถ้ารู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ส้มตรงนี้คือจะอ่อนลงเร็วมาก คือมันจะไม่ค่อยโบแล้ว ดีมากๆ เห็นปะ แล้วข้างนี้คือมันจะเป็นโบอย่างนี้เลย ยิ่งมีอายุตรงนี้ยิ่งโบนะทุกคนอย่าลืมแบบว่าบำรุงใต้ตา เพราะขนาดแก้วอะเรียกว่าบำรุงแล้วนะ ก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเหมือนลง รองพื้น1 layer ลงอันนี้1 layer แล้วก็รองพื้นอีก1 layer แล้วกัน สำหรับแปรงแต่งหน้าของ Supermom อ่ะดีมากทั้งแบบว่ารุ่นตัดรุ่นโค้งรุ่นเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบแปรงแบบปัดปาดใช่ไหมแต่แก้วรู้สึกว่าแก้วชอบแบบแน่นๆฟูๆแบบนี้มากกว่าเวลาลงเพิ่มคอนซีลเลอร์หน่อยเพราะว่าอยากให้ปกปิดแบบอีกหนึ่ง layer แล้วก็ใต้ตาสว่างนะจะใช้ Mistine นะคะ Soft Matte อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 เนาะ ปาด หัวปาดท้าย อย่างงี้จ้ะ ของ MAC นะเป็นExtra Bronzing Powder เป็นสีแบบเข้มแบบนี้ จังหวะนี้ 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 ให้ขึ้นกล้องแบบนี้นะคะ สีมันต้องเข้มจริงๆไม้ของ CanMake นะคะเป็นเบอร์ 23 นะเป็นอายแชโดว์แต่ว่าสีนี้แก้วต้องตาต้องใจจะเอามาทำคิ้วนะคะ จริงแล้วอันนี้ก็คือคิ้วเข้มอยู่แล้วแต่ว่าวาดให้เข้มมากขึ้นแล้วก็ฟุ้งๆ มาสคาร่าคิ้วนะคะของอาชิตาสี Soft Grey โอเคปัดไปให้คิ้วมันเรียงเส้น ประมาณนี้ ขอเพิ่มเอาแบบฝุ่นนะคะสีดำมาทำคิ้วให้เข้ม ว่ารู้สึกว่าอิงฟ้าแต่งเป็นโทนน้ำตาลนะคะก็จะเนี่ยโทนนี้เลยอันนี้ของ Naree นะคะ Everyday Look Eyeshadow เบอร์ 03 เดี๋ยวเราแต่งตาก่อนเพราะว่าตาเป็นโทนน้ำตาล 3 สีนี้เรียงกันไปเลยนะคะเริ่มจากสีอ่อนสุดก่อน มาเป็นไฮไลท์หัวตา เราสนใจตาบนก่อนเพราะว่าเอาให้รอดไปอย่างยาก <laughs> อันนี้จะใช้อันเดิมเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเข้มแล้วก็ชัดแล้วก็ดีนะคะนั่นก็คืออายไลเนอร์ของ Mistine มานี้ก่อนนะคะก็ พยายามเขียนให้ดำสนิท ว่าเกินออกไป Dolly Eye ของ CanMake ลูกรัก อันนี้เป็น feel concealer แต่ว่าเขาจะเขียนตรงนี้ให้ ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปติดขนตานะคะ กับเปลี่ยนคอนแทคเลนส์แต่ว่าคอนแทคเลนส์ที่มีคือมันไม่ชัดลายชัดเท่าอิงฟ้าเลยนะคะ แต่ขนตาแม่เหล็กเวอร์ซาโดนะคะเวอร์ซาโดแล้วมันก็สะดวกดีนะคะ แบบจึ้งๆอย่างนี้ นี่หนีบเข้าไปแล้วก็มีขนตา ขนตาล่างนะคะจะใช้ของ Panorama L'oreal อันนี้คือเป็น ขนตารุ่นใหม่ แล้วก็ใช้ดีด้วย แต่ขนตาแก้วอะจะเยอะอะถ้าปัดเยอะก็จะไม่เห็น dolly eye เลย ก็จะพยายามปัดน้อยๆให้มันมีขาออกมา ขอไฮไลท์พุ่งๆก่อนนะคะ ใช้ โฮโจอันนี้เคยแบบรีวิวไปในแบบของ rare item ที่ราคาแบบถูกมากแต่ว่าเป็นเรือนกระจกสุดๆ ก็คือพุ่งก็คือจมูกอิงฟ้าคือตรงนี้คือพุ่งมาก ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้น แต่ไม่รู้อิงฟ้าใช้อันไหนนะ แต่ว่าดิฉัน อันนี้เท่านั้นค่ะ เหมือนในรูปจะเป็นแบบอมส้มๆประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าดวงตายังรู้สึกว่าตาเราไม่โตเท่า อันนี้จะเป็นของ Sephora นะคะ เป็นเบอร์ 16 แล้วก็ถ้าดูกันใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีแบบว่าความวิ้ง แล้วคือในรูปอะก็วิ้ง แล้วก็ปัดกระทบเข้ามาอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ ใช่ สีถูกต้อง สีถูกต้องเป็นส้ม อ่อนๆ coral coral หน่อย อย่าว่างานงี้นะ คือสีแก้ม ใช่ แบบ บ่มแดด สองสีนี้มานะคะ มีความแดงอยู่ ปกติแก้วไม่ค่อยทาลิปแดงเท่าไหร่นะ ก็เลยลุ้นอยู่ แล้วก็นานะ หมายถึงว่าไม่ทาลิปแดงเต็มปาก แต่อันเนี้ยคืออิงฟ้าทาแบบเต็มปากเลย เราจะเขียนขอบปากด้วยอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแบบว่า Power Matte Lip Pencil นะคะ 185 ก็เขียนให้อากชัดๆ เป็นอีกรูปหนึ่งที่เนี่ยพอโดนแสงก็จะเป็นแบบชมพูบานเย็น ซึ่งก็ได้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่สีเสื้อฉันแสบมาเป็นแบบว่า แดงส้มก็เดี๋ยวลองเพิ่มอันนี้เข้าไปดู อันนี้จะเป็นเบอร์ CM09 นะคะ ลิปของ Maybelline อะไรถูกต้องไม่ถูกต้องไม่รู้แต่สีปากถูกต้องที่สุดไม่รู้ว่าในลุคอิงฟ้าใช้สีไหนอะไรยังไงแต่โทนสีนี้เป็นแดงที่ขับผิวมากนะคะยังไงบอกไม่ถูกนะรุ่นเนี้ยฝาสีดำก็นั่นแหละจึงมากอันนี้คือถูกต้องถูกต้องแบบเหมือนแบบพอดูรูปแล้วแบบเกทาสีเดียวกันปะ เอาจริง สีเดียวกันป้านี่คือขนาดในคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ตั้งใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเอาพลังความที่เรารู้สึกว่าอยากลองแต่งหน้าแบบนู้นแบบนี้ตามคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยกลับมาเหมือนกันนะลุคอิงฟ้าลุคเนี้ยแก้วมองแล้วแก้วรู้สึกว่าเมคอัพเขาสวยดีจังเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากลองแต่งตามถึงโครงหน้าหรือว่า inner ใดอาจจะไม่ใช่แต่ เมคอัพก็พยายามทำให้ถึงที่สุดแม้กระทั่งสีปากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคล้ายมากๆเราไม่รู้ว่าโดยส่วนตัวอิงฟ้าใช้สีอะไรแต่สีแล้วก็ความแซ่บคือมันเข้ากับผิวแก้วได้ด้วยมันไปกันได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วก็อยากให้แต่งตามใครก็บอกกันได้นะแต่ว่า ฉันก็ต้องยอมรับว่ามาช้าแบบนานๆมาทีแต่ก็มานะคะไม่ได้หายไปไหนอย่าลืมเข้ามาหากันเรื่อยๆนะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะบ๊าย
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุปผชาติ